พื้นเป็นไผ่เลย เหมือนชื่อร้าน จออะไรเนี่ย อ๋อ มาแล้วครับจอปูข้าวผัดทะเลแล้วก็ปลากระพงทอดน้ำปลานะครับเดี๋ยวไปดูแกงป่า ทะเลเป็นยังไงบ้างพริกแกงคั่วคุณป้าทำเองใช่ไหม
อ่า
ใส่พริกแกงสูตรของคุณป้าลงไป
อืม ถั่วมะเขือข้าวโพดอ่อน
ของทะเลที่เตรียมไว้ลงไปเมื่อกี้นะครับ
จ้ะ จ้ะ
สุกมากไม่ได้มันจะพอเสียบนะครับ
จ้ะ จ้ะเสร็จนะฮะ
เสร็จแล้วเหรอแล้วก็เทบึ้มลงไปในหม้อไฟไปเลย
อ่า
โอ้เสียงแมวไหมไผ่ทะเลซีฟู้ด
อยากกิน
มาร้านนี้โดยเฉพาะเลยนะวันนี้ สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนมาทานอาหารทะเลข้างหลังนี่คือ
ไททะเลจ้ะ
ชายทะเลเป็นป่าโกงกางใช่ไหม
ชายทะเลป่าจ้ะป่าเก้า
ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านไผ่
ไปทะเลจ้ะ
ทะเลซีฟู้ดนะครับ
จ้ะสุขุมวิทสายเก่า
เส้นสุขุมวิทสายเก่านะครับ
ซอยจันทร์เกษม
ซอยจันทร์เกษมก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยก็จะเจอร้าน
ค่ะ ก่อนจะถึงวัดหงทองค่ะ
คุณป้าก็คือวิ่งมาสุดทางเลยก็จะเจอร้านคุณป้าเลยไผ่ทะเลซีฟู้ดนะครับ
จ้ะ จ้ะค่ะ
พาเพื่อนมาทานอาหารทะเลนะครับสดๆอร่อยริมทะเลนะฮะบรรยากาศเย็นๆที่ สมุทรปราการแถวนี้เลยนะครับที่เขาตากปลาสลิดบางบ่อเยอะๆนะครับ ที่เห็นนี่คืออะไรครับคุณป้า
อ๋อนี่เครื่องดนตรีไทยดนตรีไทย
เห็นเต็มร้านคุณป้าเลย มีเครื่องดนตรีไทยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเปิงมางใช่ไหม
จ้ะมีเครื่อง อ่า
เปิงมางมีเครื่องดนตรีไทยเก่าแก่นะครับที่เดินไปข้างหลังเมื่อกี้ก็เห็น มีศาลา
สรนาถดนตรีไทย
อันนี้คือ เล่นดนตรีไทยที่นี่เลยใช่ไหม
ไม่ฮะอันนั้นห้องซ้อมดนตรีไทยแล้วก็จะเพราะที่รับงานบวชงานแต่ง
เป็นห้องซ้อมดนตรี รับงานบวชงานแต่งแล้วก็มีอาหารทะเลสดๆจากร้านคุณป้าอร่อย
จะงาน จ้ะ
ไปจัดนอกสถานที่ได้ด้วย
จ้ะเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะสถานที่รับสัตว์รับ
ครับ น่าสนใจครับไปวันนี้อาหารร้านคุณป้า อร่อยไหมแซ่บไหมนะครับแล้วก็คุณป้าจะโชว์ฝีมือ
อืม
นะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับแล้วก็ทานอาหารกัน ที่ร้านคุณป้าเลยนะครับไป นี่ครับหน้าร้านคุณป้าก็มีป้ายนะครับไผ่ทะเล นะครับซีฟู้ด เข้ามาข้างในไปเดี๋ยวเจนุชพาเดินดูนะครับร้านคุณป้าบรรยากาศดีไหมนะครับ
จ้ะ
เพื่อนๆมาเที่ยวนะฮะผ่านมาก็แวะมาทานอาหาร ก็เป็นไผ่นะครับพื้นเป็นไผ่เลยเหมือนชื่อร้านไผ่ทะเลนะครับ ก็จะมีโต๊ะนั่ง อยู่นี่ฮะ สองข้างทาง เรียบ ป่ากงกลางนะครับเย็นๆแบบนี้เลยตอนนี้ที่นั่งอยู่นี่ก็เย็นเลยฮะ เย็นเจี๊ยบเลย มีห้องน้ำให้นะครับแต่ละจุด นี่ครับ ข้างล่างก็เป็น <laughs> ดินเลนฮะ ชายป่ากงกลางมี นี่ฮะ นี่ครับเครื่องดนตรีไทย นะครับสำหรับใช้ซ้อมเผื่อ เพื่อนๆมาทานอาหารก็อาจจะได้ยินเสียงเครื่องดนตรีไทยบรรเลงนะครับเบาๆชิวๆกันไป นี่ก็คืออะไรเจ๊
ชายทะเล
ใช่ชายทะเลของจริงเลยนะครับ นี่ฮะมี ปลามีปลาตีนปลาอะไรเยอะแยะเลยครับ
ปลาตีนตัวใหญ่มาก
นี่ครับ เป็นหลุมอย่างเงี้ยเนาะ คิดถึงคุณลุงอะไรนะที่พาไปเที่ยวเกาะนกเลยนะครับ ใต้ถุนบ้านคุณลุงก็มีแต่ปลาตีนนะครับนี่ฮะไผ่ทะเลซีฟู้ด นี่ให้พี่คนสวยเข้ามาเอาเมนูอาหารมาให้ดูนะครับ เจ๊สั่งอะไรดีวันนี้ มาครับมาดูรายการอาหารกันราคาเท่าไหร่บ้าง
อืม
ไม่แพงเลยนะครับ นะฮะเพื่อนๆพอสเอานะครับ สนใจเมนูไหนก็หยุดกล้องนะครับ เนี่ย หยุดคลิปเลย ต้มยำก็มีนะครับ นะครับด้านบน ประเภทยำครับ มาสั่งอะไรดีครับเจ๊
อ่ะ เอาข้าวผัดทะเลจานเล็กค่ะ
ครับ
แล้วก็เจ้าปู
ครับผม
แกงป่าทะเลค่ะ
ครับผม
แล้วก็เอาปลากระพงทอดน้ำปลา
เต็มอิ่มเลยนะครับ
ค่ะสี่เมนู
นี่ต้องแกล้งเนาะหมาแบบถูกไฟเผา อนุรักษ์อะไรอ่ะอนุรักษ์ยุง ไม่มากินอาหารแล้วก็แถมแมวด้วย ถ้าตัวไม่ไหวแล้วใช่ไหม บอกแล้วอย่าทำหมา
ไม่ใช่ป้าโป
ได้มรดกของแม่มันจะตัวตายแล้ว แม่เขา ดีนะมาซื้อข้าวแถมแมว แถมแมวกำลังแบบจะคลอดเลยแถมแมวแถมลูกด้วย แม่แถมหลายๆครั้งก็ถึง5 คน พอแล้วไม่ไหวแล้ว หมาแมวให้มาให้ยายหนิงดูคางแอะมานี่แอะมาดูแอะ ไหนมาดูแอะเร็วมานี่ก่อนเนี้ย มานี่ล้างหน้าดูแต่นี่มาให้ยายดูแอะ มาเร็วมาให้ยายดูก่อนมานี่ มาให้ยายดูอ่ะยายใส่แว่นมานี่ก่อนเร็วมานี่แอะ
ขอบคุณครับ มาแล้วครับจอปูข้าวผัดทะเลแล้วก็ปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ มาขาดอีกเมนูหนึ่งใช่ไหมครับ
แกงป่า
ครับบรรยากาศเย็นสบายนะครับ ริมป่า กงกลางแบบนี้นะครับ มาทานอาหารฝีมือคุณป้ากันนะครับเดี๋ยวไปดูแกงป่า ทะเลเป็นยังไงบ้าง จัดให้เลยวันนี้ แกงป่าทะเลมีส่วนผสมประกอบอะไรบ้างครับคุณป้า
พริกแกงคั่วนะคะ
พริกแกงคั่วคุณป้าทำเองใช่ไหม
จ้ะแล้วก็ มะเขือ
มี
ข้าวโพดถั่วฝักยาว
เครื่องแกงป่าทั่วไปนะครับ แล้วก็มี
แล้วก็นี่ใบกะเพรา
ใบกะเพรา
แล้วก็กระชายพริกไทย
เครื่อง กระชายผัดชาทั่วไปใช่ไหม
พริกไทยอ่อนแล้วก็พริกแดงแล้วนี่ก็มีกุ้งกับหมึก
แล้วก็มี ไปลุยกันครับคุณป้า วิธีการทำยังไง อันดับแรกอะไร
ใส่พริกแกงหน่อย
ใส่พริกแกงสูตรของคุณป้าลงไป
จ้ะ
พริกแกงอะไรครับเนี่ยถ้าเกิดว่าหาซื้อตามท้องตลาด
แกงคั่วนะคะ
พริกแกงคั่วแกงป่านี่เหรอ
จ้ะ
นี่ครับ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่อะไร
มะเขือ
มะเขือนะครับ
พวกชุดนี้ค่ะถั่วมะเขือข้าวโพดอ่อน
ครับ
พริกน้ำปลา
น้ำเดือดก็ใส่รสดีลงไป
จ้ะ
หรือแป้งนัวบ้านเฮานะครับ
แล้วก็ใส่อาหารทะเลลงไป
ใส่ของทะเลที่เตรียมไว้ลงไปเมื่อกี้นะครับ
นี่ จ้ะ
แล้วก็
ให้มันสุก
คนไปคนมาให้สะดุ้งนิดนึงนะจะมันสุกมากไม่ได้มันจะบ่แซ่บนะครับ
ฮะ จ้ะ จ้ะมันไม่นัวมันสุกมาก
<laughs>
ก็ใส่เครื่องนี้เลยฮะ
เครื่อง
นี่พวกเครื่องเทศ
นี่ครับเครื่องผัดชาทั่วไปนะครับ
ก็มีใบกะเพราพริกไทยอ่อนใบกระชายแล้วก็พริก ใบมะกรูดใบมะกรูดต้องใส่เยอะหน่อยจะหอม
ครับ เทลงไปบึ้มลงไปเลย
นี่นะฮะ จ้ะนี่ค่ะแล้วเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
จ้ะแค่นี้นะคะแกงป่า
ทำง่ายๆครับเพื่อนๆไม่ถึงนาทีก็เสร็จแล้วครับ
แกงป่าทำง่าย
รสชาติ
รสชาติอยู่ที่รสพริกแกง
จากพริกแกงของคุณป้าใช่ไหม
จ้ะถ้าพริกแกง
บอกสูตรไม่ได้นะครับเป็นความลับของทางร้าน
นะฮะ จ้ะ
<laughs> แล้วก็เทบึ้มลงไปในหม้อไฟไปเลย
นี่นะ
โอ้เสียงแมวไหม แมวยังร้องเลยครับ
<laughs>
<laughs> เสร็จแล้วครับหน้าตาสวยงามแบบนี้
จ้ะเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะแกงป่าทะเล
พร้อมเสิร์ฟครับ แกงป่า ทะเลนะครับ ไผ่ทะเลซีฟู้ด
อยากกิน
สุขุมวิทสายเก่านะครับ มาครับเพื่อนๆมาชิม อาหารด้วยกันครับ ตอนเที่ยงแซ่บวะ
ได้
สวัสดีครับเพื่อนๆ มาทานอาหารทะเล ริม หาดอะไรนะไม่ใช่ชายหาด
ริมชายป่ากงกลาง
ชายป่ากงกลางเหมือนคล้ายๆว่าเป็นชายหาดสักหน่อยหนึ่งนะครับบรรยากาศใกล้ๆกรุงเทพแค่นี้เองแถวบางบ่อสมุทรปราการ นะครับ
ใช่
ก็อยู่แถวๆฝั่งตรงข้ามกับ
อืม
ที่เขาตากปลาสลิดบางบ่อใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่เราไปถ่ายมาครับ เห็นบรรยากาศ น่านั่งครับก็เลย ผ่านไปผ่านมาหลายทีแล้ว
แวะเข้ามาทาน
จัดให้เลยวันนี้
<chuckles>
มาร้านนี้โดยเฉพาะเลยนะวันนี้
อืม
มาดิ่งมาจากบ้านมาร้านนี้ ดีไม่อยากจะเป็นคลิปเดียวใช่ไหมนี่ที่มา ได้คลิปเดียวนะครับ
เปลี่ยนบรรยากาศ
ข้าวผัดทะเลครับ เท่าไหร่เนี่ยไม่รู้เนาะไม่แพงหรอก
ไม่แพง ราคา
ปลากระพงคุณป้าเนี่ย ไม่ดำครับ
<chuckles>
เนี่ยให้เพื่อนๆดูเลยไม่ดำ กรอบ ราดน้ำพริกอะไรนะน้ำปลาหวาน
ปลาหวาน
แกงปลาครับที่เด็ด มาครับเพื่อนๆคุณป้าทำให้ดูเมื่อกี้ เอาเลย เอาปลาหมึกนะ มาครับ จัดเลย พริกแกงคุณป้าไม่บอกสูตร
อืม
อร่อย เอาเลยเจ๊ จ้อปูครับ ป้าบ บืบเข้าไป แซ่บๆยามเที่ยงครับ บรรยากาศก็เย็นสบายข้างหลังเนี่ย ป่ากงกลางข้างหลังเลย เย็นๆครับ ทานอาหารเที่ยงนอกบ้าน อร่อย ช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้มีทริปไปไหนใช่ไหมเจ๊ ยังไม่ได้วางแผนจะไปไหนเลย แต่ เร็วๆนี้แน่นอน เดี๋ยวเจ๊นุชจะพาไปลุยถึงชะอำเลยครับ <laughs> แถวชะอำนี่มีอะไรนะ
อืม
สะพานปลาเยอะ ใช่ไหม
ปลา
สะพานปลาเยอะเลย
ประมงพื้นบ้านก็มีเยอะนะ
ใช่ ต่อไปก็คงเป็นคอนเทนต์ที่ไปทางนู้นนะครับ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์
ไปเที่ยวป่ามั้ง
ยาวถึงหัวหินไปเลย เอาปลายไม่รู้
ถามไม่ตอบเลย
<laughs> สบายๆครับ
ถามตรง
ซอสปูอร่อยครับ ขอชิมปลาหน่อย
อืม ปลากรอบมาก
ปลากระพง เอาสักนิดนึงก่อนนะ
อืม
กรอบ
อร่อย
ไฟแรงและน้ำมันคุณป้าน้ำมันใหม่ ไปดูเมื่อกี้เข้าไปในครัว สังเกตย้อนคลิปดูนะครับ น้ำมันคุณป้าน้ำมันใสกิ๊กเลยเหลือง นะครับไม่ดำ นี่ทอดออกมาก็ได้ผลงานที่ดีไฟแรง อร่อย ต่อมาเลยครับ ขอชิมแกงป่าอีกสักคำหนึ่ง อิ่มอร่อยยามเที่ยงครับ เอาอะไรไม่รู้ เอาน้ำซุปอะไร น้ำซุปแกงป่าใช่ไหม
เอาถ้วยเข้ามา
เอาปลาหมึกหรือกุ้ง
เอาถ้วยเข้ามา
เอามา
ถ้วยเขาอย่างนี้
เอาถ้วยส่วนตัวนะครับ เจนุกตักให้ เอาน้ำซุปอย่างเดียว ครับ ลูก เดี๋ยวขอข้าวผัดอีกสักช้อนหนึ่ง นะครับ เนี่ย กินข้าวผัดก็ต้องมีพริกน้ำปลาครับ ของคู่กัน ปั๊บ เดี๋ยวคลิปนี้ออกไปร้านคุณป้าดังแน่นอน นะ อยู่ฝั่งตรงข้ามแสนสมบูรณ์
ใช่
อะไรนะเจ็ดแพรสลิดวงเจ็ดแพรร้อย
อ่า ฝั่งตรงข้ามร้านเลย
<laughs> จุดสังเกตเลยร้านนี้
ร้านแสนสมบูรณ์
แสนสมบูรณ์ก็เป็น ปลาสลิดบางบ่อ ภาค2ใช่ไหม ภาค2นะครับ ยอดวิวก็เป็นแสนแล้ว ยังไม่ได้แวะก็ไปหาป้าก็เลยเนาะป้าแสนสมบูรณ์ <laughs> ป้าก็โทรมาขอบคุณ
ขายถูก
เนี่ยเสียงระนาดลูกชายตีครับวันนี้ไม่เห็นลูกชาย <laughs> มากินข้าวเลยลูกชายไปตีระนาดครับ
คุณลุงไปสอน
คุณลุงไปสอน
อันนี้คุณลุงตี
โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ท่านเพื่อนชอบฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนเจอกันอีกทีคลิปหน้าผมสวัสดีครับ
อะไรอ่ะ ไม่ได้นี่ต้องใช้ไอ้นู่นเดี๋ยว
เอาเปล่าอ่ะ
ค่ะ
อร่อย ซอสบัว อืม แกงป่าครับ เล่นแกงป่า ได้หายไข้
อืม
ใจไม่ไหว กระตุ้นอะดรีนาลีน
อืม
จวด ภาษาอีสานเขาเรียกว่าจวด ปลากระพงนะ กรอบเนี่ย
อืม